พี่น้องเอ้ยฝนตกดีดีจ้ะพี่น้องอยู่ในกรุงเทพก็ได้ ตอนนี้ กำลังรอตอกบัตรอยู่เด้อจ้ะพี่น้อง ไปเบิ่งบรรยากาศหน้าบ้านหน้าโรงงานจ้ะ รถก็จอดเต็มอยู่จ้ะพี่น้อง ฝนตกปล่อยๆ